ว้าวว้าวว้าว เนี่ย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  เนี่ย โอ้ย
ที่รักปากน้ำพู พี่เคยห่วงปูที่ท่านครงานสงขลา
ไปไอ้ก็ไปแพ้
จากไปใกล้โพนพี่ขีดถึงคนนครสวรรค์ศูนย์กลางเป็นวังยงนั้นรวมกระแสทานจิตฐานใจ
บังนี่บังนี่
พี่คนอีสานถิ่นฐานไกล
คือกันคือกัน
ได้เจอจอมใจสาวปากน้ำโพโอ้เมืองต้องมน วันวันวันไหวว่าเอ้ยหัวใจรักนางมากล้น ไฟฝันได้เคียงหน้ามนเป็นคู่ชีวิตเป็นขวัญชีวา
บังบังทำเสียงทำเสียง
เรารักกันมา หากนับเวลาอยากเข้ามาถึงปีที่
ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
กันว่า ไม่มันกันปลายปี หากเป็นไปตามนี้
หยุดเลยหยุดเลย
อ๋ออะไรพี่
เฮ้ยป๋า ฮะ
พี่อยากฟังเพลงร็อกแหม ไม่อยากฟังแบบนี้
นี่คือผมชอบลูกแพรไหมไทย เนี่ย
อะไรลูกแพรไหมไทยวะ
ลูกแพรไหมไทย
คนไหนลูกแพร
ไหนไหมไทยเนี่ย
อ่ะ มึงเป็นอะไรนะ
คือมันนี่
ไหมไทยของแก
ไอ้ไหม วางสุดสลับกันกับไอ้แพ้
กับผมลูกแพ้ไหมไทยครับ
เอ้ย คือกัน
เอาตกลงลูกแพรหรือไหมไทย
เขาบอกเราดีว่างั้น
เอ้า
เขาว่างสุดสลับกัน
อ๋อ
หอนมืองานแต่ไอ้ไหมอ้วนขืน
คืออ้วนขึ้นอะ
อ้วนขืน
ไอ้ไหมตกมาปีนี้เพิ่นกินหลายตัวครับ
ไอ้ไหม อยู่ดีมีแห้ง
ไอ้ไหมเขาเป็นไอ้ไหมของแท้เขาหมุนเข็มขัดได้เลยครับ
อ่ะ
อ๋อ
เข็มขัดกระเสีย ไผหลักไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พวกมึงไม่คิดจะพูดกับพวกกูเลยเหรอ ฮะ ลักเจียก็หันหลังกับอะไรดิเขาเงียบดากไว้บางทีล่ะ
เดี๋ยว
ครับป๋า
ขอข้ามไปฟังเพลงร็อกได้ไหม
โอ้ยป๋าอะไรวะ คิดว่าตัวเองมีอายุแล้วจะมาข่มได้แล้วถ้าไม่ใช่เพื่อนพ่อกูกูงัดแล้ว
เอ้ย อันนี้คือป๋าเนี่ยอย่ารังแกป๋า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไอ้
ขอ
ไม่เคยกลัวใครป๋าคนนี้ไอ้ป๋าคนที่ใส่แว่นหัวล้านเราไม่เคยกลัวหรอก
ลองไปฟังซิลฟูลองฟังปาเตโต้อะไรพวกนี้
มาเปลี่ยนเพลงพี่เปลี่ยนเพลง
เออซิลฟูปาเตโต้อะไรพวกนี้เนี่ย
เออ
เรื่องไอ้